นะครับส่วนมิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์จะสวมเสื้อสีดำลายทองนะครับลายสีทองบวกกางเกงสีดำนะครับ โอ้ยเข้าไปแล้ว โอ้ย เตะ
ต่อครับนี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดเอาละครับส่วนมาของนี่ครับสตูลแล้วก็ปัดด้วยขวาหูยเรียบร้อยครับแม่ สองประตูต่อหนึ่งครับสตูลขึ้นนำครับแม่ เขี่ยไปก่อนครับเอาละครับง้างมาลูกนี้ตักด้วยซ้ายแล้วก็เหวี่ยงด้วยซ้ายครั้งหนึ่งหูไม่ได้เอาละครับยังอยู่ตักเข้าในมาจับบอลหรือเปล่าแล้วก็ย้อนลงมาครับแล้วก็ยัดด้วยขวาเปลี่ยนแกนมาทางขวาแล้วก็กลับบอลมาได้ครับแล้วเหวี่ยงด้วยขวาไม่ไม่ตรงแม่สุพรรณยังยนต์สิอย่าอยู่กับช่างอะไรเอาละครับไปกันต่อยังอยู่ยกกระโดดขึ้นมาแล้วก็ยังไงนี่เอ่ย นี่ครับ โอ้โห เอาละครับมากันครั้งนึงครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดยังไงแล้วก็ล้มลงไปเพื่อสินเป่าให้ฟาวครับทางด้านของมิตรเอาละครับรอสัญญาณจากเพื่อสินครับ เอาครับสัญญาณมาแล้วก็ปั่นด้วยขวาแล้วก็โอ้โหไม่ตรงไม่เรียกได้ว่าซูซีครับ แบบยูเก้าครับเอาละครับรับเข้าซองครับผู้รักษาประตูยังไงเปิดบอลยาวๆเข้ามาแล้วก็เก็บบอลติดครับทางด้านของนี่ครับหมายเลขเท่าไหร่ครับหมายเลขห้าสิบสี่แล้วก็ย้อนออกมาครับตัดเข้าในมาอีกครั้งหนึ่งเอาละครับไปต่อยังอยู่หมายเลขยี่สิบเอ็ดยกเข้าขวาแล้วก็ขึ้นเข้ามา speed เข้ามา speed เข้ามาแล้วตั้งบอลก่อนแล้วตัวในมียังไงลูกนี้จ่ายมาแล้วก็หู แม่ต้องเคลียร์ก่อนครั้งแล้วก็ตัดกระวัดขึ้นมาแล้วก็หวดออกมาตรงกลางแล้วก็ไปกันต่อครับทางด้านของสตูลสตูลนี่ครับกัปตันทีมครับแทงเข้าซ้ายมาลูกนี้ล็อกเข้าขวาแล้วก็ไหลมาหูยังอยู่แล้วก็ไปกันครั้งนึงครับนี่ครับแม่เอาละครับโตมากับทางด้านของมิดฟิลด์มิดฟิลด์มิดฟิลด์แหวกเข้าซ้ายแล้วก็แม่เจอตันมารอกันด้วยหนูเอาละครับไปกันต่อยังอยู่เอาละครับดักทางไว้ได้ทางด้านของมิดฟิลด์ยกกระแทกเข้ามาอยู่ที่กัปตันทีมครับหมายเลขสี่สิบสี่กับทางด้านของนี่มิดฟิลด์พลิกเข้ามาก็หมายเลขยี่สิบเอ็ดยังไงบางบอลกันอยู่บางบอลกันอยู่ไหลเข้าขวาแล้วโดนแม่โจนตักดาไว้ก่อนครับเอาละครับกัปตันทีมง้างเข้ามาแล้วก็ยิงด้วยขวาแล้วก็หู เรียบร้อยนะครับแม่ขึ้นนำไปอีกแล้วก็จะได้ครับไปกันต่อตะของมิดฟิลด์มิดฟิลด์ปั่นด้วยขวาแล้วก็แล้วเพื่อสมาธิปั่นแล้วก็ง้างด้วยขวาครั้งนึงโอ้โห เอาละครับไปกันต่อ ยัดด้วยขวาลูกนี้แม่กัปตันเกกไม้ครับนี่ครับสตูลสตูลกระชากเข้ามาสตูลยัดด้วยขวาคูชิงนี่ สมน้ำสมเนื้อครับเอาละครับเปิดบอลยาวๆเข้ามาแล้วก็น่าก็ไปโทษยังไงสตูลพลิกเข้ามาแล้วก็เจอทางด้านของนี่ครับแม่มิดฟิลด์แก้ออกมาครับพลิกออกมาแล้วก็วิ่ง speed เข้ามาวิ่ง speed เข้ามาแล้วก็ล้มลงไปเพื่อครับ ไม่รู้เอาครับเปิดด้วยขวาลูกนี้คือเอาครับเตะมุมครับ ตัดเข้ามาแล้วก็ยัดด้วยซ้ายโอ้โห ครับสำหรับทีมทางด้านของมิดฟิลด์ Academy ครับเอาครับปั่นด้วยขวาลูกนี้แล้วก็ออก เปิดบอลยาวๆเข้ามาแล้วก็อยู่ครับพลิกออกมาแล้วก็ยังไงลูกนี้แล้วก็ผู้เสนไม่ว่าอะไรครับไปเล่นกันต่อเอาละครับพลิกเข้ามาพลิกเข้ามาแล้วก็ยังอยู่แล้วก็นี่ครับแกะออกมาได้ครับแล้วก็เคลียร์ไปเลยครับทางด้านของมิดเอาละครับโตมาทางด้านของสตูลโตมาสตูลโตมาแล้วก็โอ้โหเจอด่านหลายด่านเหลือเกินเอาละครับเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายแล้วก็หูน้ำหนักแรงทีมกัปตันทีมกัปตันทีมเอาละครับต้องดูครับตรงนี้กัปตันทีมเปิดยาวๆเข้ามาแล้วก็โอ้โหออกหลังก็ยังอยู่เอาละครับพลิกมาทางด้านของสตูลยังไงสตูลแหวกขวามาแล้วก็ล้มลงไปเพื่อสิไม่ว่าอะไรครับที่บอลแล้วก็ไม่ใช้ความอึดครับนี่ครับวิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไงสไลด์ขวาไปก่อนแล้วก็ยัดด้วยขวาแล้วก็ติดบล็อกแล้วก็ยังอยู่ครับแม่เกี่ยวมาก่อนครับเอาละครับไปต่อยังอยู่แทงเข้ามาครับจะแทงหรือเปล่าครับยกซ้ายแล้วก็เอาบอลตาแล้วก็ตัดเข้าในมาลูกนี้ยังไงแล้วก็เปิดบอลยาวๆเข้ามาครับเก็บบอลไว้ได้ครับทางด้านกองนี่ครับแม่สตูลครับสตูลแหวกเข้ามาแล้วก็ไม่เจอครับแม่แล้วก็แทงโป๊ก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  เอาครับเปิดยาวๆอีกครั้งหนึ่งครับแม่แล้วก็เก็บบอลไว้ได้ครับมิดฟิลด์มิดฟิลด์มิดฟิลด์บางบอลกันอยู่ครับไหลเข้าขวามามิดฟิลด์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 แล้วก็มิดฟิลด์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 แล้วก็มิดฟิลด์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 แล้วก็มิดฟิลด์โอ้โหเหลือจะเชื่อครับแม่เจ้าเด็กซุปเปอร์เทนครับแม่ เอาครับเปิดบอลเข้ามาแล้วก็ผู้รักษาประตูคว้าบอลไว้ได้ครับเอาครับเปิดเกมตกตะกอมิดฟิลด์ครับเปิดยาวๆเข้ามาแล้วก็เก็บบอลไว้ได้ครับยังอยู่กับตะกอมิดฟิลด์แตะเข้ามาทางซ้ายเอาครับไปกันต่อยกเข้าซ้ายมาครับ speed เข้ามาแล้วก็ speed เข้ามาโอ้โหผ่านไปได้ยังไงแล้วก็ยัดเข้ามาโอ้โหโดนดักไม่ได้เอาแล้วครับสตูลสตูลสตูลแตะเข้าในมาลูกนี้แตะออกมาลูกนี้พลิกมาซีดาน turn แล้วก็ไม่ไม่ผ่านครับยังอยู่แล้วก็แตะเข้ามาแล้วก็ยังอยู่แล้วก็เบอร์สิบเป่ามือแล้วก็แข่งขันครับเป็นจุดโทษครับจุด
คนแรกครับเอสซีซูครับยิงเข้าเพื่อนะ แล้วก็ขึ้นไปอย่างจุดที่สองครับทีนี้ แล้วก็เป็นประตู แล้วก็ แล้วมาครับจากประตู